เราขยับไปที่ Boston Celtics ค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็ต่อสัญญากับแซม เฮาเซอร์ออกไปอีก 4 ปี 45 ล้านเหรียญในฤดูกาลหน้านะคะ ถือว่าเป็นสัญญาปีสุดท้ายที่เป็น team option พอดี แล้วถ้า Celtics เนี่ยเลือกเก็บเขาไว้ก็คือมูลค่า 2 ล้านเหรียญก่อนที่จะเข้าสู่สัญญาฉบับใหม่ค่ะที่จะเซ็นในฤดูกาลถัดไป เท่ากับว่าเขาจะอยู่กับ Boston Celtics ไปยาวๆ จนถึงปี 2029 เลยทีเดียวค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
คือตัวสัญญาที่แอดมินตูนพูดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของแซมเฮาเซอร์เข้ามาในสัญญา two way เล่นพยายามทดสอบตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงเดือนกุมภา2022 เนี่ยเขาก็ได้รับสัญญาแบบปกติของ NBA เซ็นไว้ 3 ปี 6 ล้าน แต่ว่าปีสุดท้ายเนี่ยเป็น team option ซึ่งกำลังจะเข้าอยู่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ และสุดท้ายทีมก็เลือกที่จะเก็บแซมเฮาเซอร์เอาไว้ ดังนั้นสัญญาฉบับนี้เนี่ย4ปี 45 ล้านเหรียญเนี่ยหมายถึงว่าจบฤดูกาลหน้าก่อนนะครับถึงจะเข้าสัญญาฉบับใหม่ที่เขาเซ็นตัวของแซมเฮาเซอร์เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft ปี 2021 ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในแผนการพัฒนาผู้เล่นของทีมเซลติกในแต่ละทีมเนี่ยเขาจะมีนักกีฬาแบบนี้นะครับ
อือฮึ
ยกตัวอย่างอย่างไมอามี่ฮีทเนี่ยเราจะเห็นผู้เล่นกองทัพ undraft เต็มไปหมดเลยแซมเฮาเซอร์ก็คล้ายๆกองทัพ undraft ของไมอามี่ฮีทแต่อันนี้อยู่ของเซลติกเราจะเห็นว่าเขาจะเอาไปพัฒนาใน G League เอาไปดูผลงานใน G League แล้วค่อยๆดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาแล้วลงตัวกับทีมชุดใหญ่แบบนี้ก็ยืนต่อไป ช่วยยิง 3 นี่คือประโยชน์ของแซมเฮาเซอร์และสุดท้ายครับเขาก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากสตาฟโค้ชจากทีมทุกคนเลยนะครับเพื่อนร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมเจเรนบราวน์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลปกติหรือว่าเพลย์ออฟเนี่ยจังหวะที่ส่งให้แซมเฮาเซอร์เนี่ยแต่ละลูกนี่คือลูกแรกไม่ลงอีกลูกนึงมีโอกาสยิงอีกทีเดี๋ยวมันจะต้องลงเพราะว่าแม่นจริงๆ
อืม อือฮึ
เขายิง 3 ระดับ 42.4%นะครับในฤดูกาลปกติเนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 4 ของลีกเลยสำหรับนักกีฬาที่มีการพยายามยิง 3 คะแนนอย่างน้อย 400 ลูกขึ้นไปนะครับคือมีหลายคนที่ยิงแม่นกว่า แต่ว่ายิงไม่ถึง 400 ลูก อันนี้เราไม่พูดถึง เราพูดถึงเฉพาะคนที่ยิงทะลุ 400 ลูกขึ้นไป แต่ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงแบบนี้ ตัวของแซมเฮาเซอร์คืออันดับ 4 ของลีก อันดับ 1 คือเกรสันแอลเลนครับนี่ยิงดีจริงๆ ในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยยิงถึง 445 ครั้งนะครับ แล้วก็ยิงในระดับ 46.1%อันนี้คืออันดับ 1 ของลีก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมซันถึงรีบต่อสัญญากับเกรสันแอลเลนเพราะว่าเล่นดีลงตัวกับทีมมากๆ อันดับ 2 คือไมค์คอนลีย์นะครับ 405 ครั้งที่ 44.2%อันดับ 3 คือ CJ McCollum ครับ 557 ครั้งที่ 42.9%และก็มาเป็นตัวของแซมเฮาเซอร์ แซมเฮาเซอร์นี่ยิง 465 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วก็ไม่ธรรมดา ตลอดชีวิตที่เล่นมาเนี่ยยิง 3 คะแนนระดับ 42%เฉลี่ยนะ ถือว่าสูงมากๆฮะ และเพื่อนๆเชื่อไหมว่า 465 ครั้งที่ยิง
อือฮึ
3 คะแนนเนี่ย 179 ครั้งจาก 465 ครั้งที่ยิงไปเนี่ย เป็นการยิง 3 ลักษณะที่เรียกว่า catch and shoot หรือว่าเพื่อนส่งมาปุ๊บจับแล้วก็ยิงเลยเนี่ย หรือว่าอาจจะ step ตัวเองนิดนึงกระโดด take ยิงอย่างเงี้ย นี่คือแซมเฮาเซอร์ ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับเซลติกส์มาก ๆ จากการเก็บสถิติของ Second Spectrum นะครับ นี่ถือว่าเป็นอันดับ 6 ของลีกเลยในการยิงที่เรียกว่า catch and shoot 179 ครั้งเนี่ยเยอะมากๆ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ทำได้เนี่ยคือบางคนพอยิงจังหวะที่ยิง 3 คะแนนเนี่ยบางทีอาจจะต้องเซตจังหวะนิดนึงเคาะหาจังหวะของตัวเองแล้วก็ยิง แต่พวกกลุ่มที่เรียกว่า catch and shoot จริงๆเนี่ยเขาจะแม่นจับปุ๊บเนี่ยตัวเอียงๆนิดนึงเนี่ยก็ยังยิงลง นี่คือคนที่สามารถไปจัดระเบียบร่างกายนะครับตัวจะเอียงแต่แขนกับมือองศายังคงตรงกับห่วงอยู่เนี่ยมันไม่ได้ทำง่ายๆครับคนที่เล่นบาสอยู่จะเข้าใจ ตัวของแซมเฮาเซอร์เองเนี่ยก็เป็นนักกีฬาเรียกว่าเป็นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของทีมเซลติกส์ที่ในเกมเกมหนึ่งสามารถยิง 3 คะแนนลงถึง 10 ลูกได้ เขายิงลงในช่วงเดือนมีนาคมนะครับในเกมที่เจอกับวอชิงตันวิซ a ร์สทีมท้ายตารางเนี่ยแหละพอเซลติกส์มามันก็เลยสบาย จังหวะเซตยิงแต่ว่าคำว่าสบายเนี่ยเขาก็ยิงลงเขาก็ทำได้ 10 ลูกด้วยเปอร์เซ็นต์สูงถึง 76.9% นะครับยิง 3 ไป 13 ครั้งลงไป 10 ลูก เกมในวันนั้นเนี่ยยิง 3 ล้วนๆ 30 แต้ม
โหดมาก
โหดมากฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูเกมนั้นอยู่หรือเปล่า อีก 2 คนที่ทำได้ในประวัติศาสตร์ของทีมก็คือมาคัส สมาร์ทกับเจเรนบราวน์ที่เป็น Finals MVP และก็มาเป็นแซมเฮาเซอร์เขาก็เหมาะสมนะครับสำหรับสัญญาที่ได้รับในครั้งนี้
แซมเฮาเซอร์เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft สู้จนสามารถได้รับสัญญา two way เล่นใน G League ของทาง Celtics เองนะคะ ที่ชื่อว่า Maine Celtics ค่ะ ก่อนที่จะได้มารับสัญญาปกติของ NBA แล้วก็ทำผลงานดีอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็สัญญาที่เขาได้รับอยู่นี้นะคะ ที่บอกว่าน่ายินดีมากๆ เพราะว่าเป็นสัญญาระดับเกือบ mid level เลยนะ
ก็ต้องบอกว่าน่ายินดีมากๆนะครับสำหรับสัญญาฉบับนี้ของแซมเฮาเซอร์เวลาเราเห็นนักกีฬาที่แบบไม่ผ่านการ draft เป็นม้านอกสายตาคนมองข้ามโอกาสในการเล่นกว่าจะเข้าถึง NBA จนถึงวันนี้มันไม่ง่ายเหมือนพวก top draft นะพอประสบความสำเร็จนะไม่ว่าจะเป็นอย่างเฟร็ดแวนฟรีดอย่างเงี้ยแกรี่เพตัน the second อย่างเงี้ยแซมเฮาเซอร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมแม้กระทั่งจอร์แดนวอลช์นะครับคนนี้คือ draft รอบ 2ของเซลติกส์แอดมินตูนได้สัมภาษณ์เขาก็มาพูดถึงเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าการเซ็นสัญญาของแซมเฮาเซอร์ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาที่เล่นอยู่ในทีม G League ของ Boston Celtics นี่แหละ
ย้อนกลับมาพูดถึง Boston Celtics ในช่วงปิดฤดูกาลแจกสัญญาให้กับนักกีฬาเป็นว่าเล่นเลยนะตูนว่าหรือว่าเขาก็รู้แล้วหรือเปล่าว่าแจกไปเลยเพราะว่าในฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วที่เขาสามารถจะเก็บทีมไว้ได้แบบนี้ฤดูกาลถัดไปเนี่ยคงไม่ไหวแล้วเพราะว่าดูสิคะไม่ว่าจะเป็นเจสันเททัมเนี่ย314 ล้านเดริกไวท์สิคะ126 ล้านเหรียญด้วยนะคะก่อนหน้านี้ก็มีทั้งเจเรนบราวน์ปอซิงกิสค่ะดรูฮอลิเดย์โอ้โหเต็มไปหมดเลยแล้วเรื่องการเงินของพวกเขาล่ะคะมิเน่
คือจริงๆที่แอดมินตูนพูดว่าแจกเงินกันให้สุดๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าคือถ้าไม่แจกก็ไม่อยู่ ก็ไม่แจกก็ไม่อยากจะเล่นต่อแล้วมันอย่างที่บอก
ก็เลยต้องทุ่มให้หมดหน้าตักไปเลยไง
มันเป็นกลไกช่วงเวลาของนักกีฬาแต่ละคนเป็นช่วงเวลาเพดานเงินปีนั้นๆเป็นเรื่องของ salary cap ปีนั้นๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็ถือว่ามันเป็นจังหวะชีวิตของแต่ละคนพอแอดมินตูนพูดถึงเรื่อง เงินเนี่ยอย่างที่บอกถึงบอกว่าในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่เซลติกมีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ของตัวเองมากที่สุดแล้วล่ะครับเพราะว่าหลังจากจบฤดูกาลหน้าสัญญาของเจสันเททัมสัญญาของเดอริกไวท์สัญญาของแซมเฮาเซอร์ฉบับนี้จะเริ่ม kick in หมายความว่าเริ่มเข้าสัญญา และเพื่อนๆลองดูนะก่อนหน้านี้เนี่ยมีทั้งของเจเลนบราวน์มีของจรูฮอลิเดย์มีของปอซิงกิสเพียบเต็มไปหมดเลย เท่ากับว่าพอจบฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ปุ๊บฤดูกาลถัดไปนู้นเนี่ยเฉพาะตัวเลขที่ประเมินออกมานะครับทางเซลติกส์เนี่ยจะต้องจ่ายให้กับนักกีฬา 225 ล้านเหรียญ 225 ล้านเหรียญเนี่ยยังไงก็ทะลุเส้นภาษีที่ 2 ป่านนั้นเนี่ย
อืม
salary cap น่าจะอยู่ที่ประมาณ 155 เส้นภาษีแรกเนี่ย196 เส้นภาษีที่2เนี่ย208 เองนะนี่ทะลุไป 225 คือยังไงก็ตามเนี่ยเซลติกส์เขาก็พร้อมที่จะโดนแช่แข็งสิทธิ์ draft ไว้ก่อน
อืม
อย่างนี้เท่ากับโดน 2 ปีแล้วนะ ปีนี้เสร็จปุ๊บ ปีหน้าต่ออีก จบฤดูกาลปีหน้าต่ออีก เท่ากับ 2032 กับ 2033 สิทธิ์ draft รอบแรกของเซลติกส์ในเวลานั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะไปพ่วงในการเทรดได้ เพราะว่านี่คือเรื่องของเส้นภาษีที่ 2 มันเป็นปัญหาเหลือเกิน จบฤดูกาลหน้าเนี่ยอยากให้เพื่อนๆจับตาดูครับเซลติกจะสามารถเก็บใครไว้ได้บ้างจะเอายังไงจะเดินหน้าต่อยังไง ถึงบอกว่าเป็นโอกาสของหลายๆทีมนะครับไม่ใช่อย่างทีมซิกเซอร์เนี่ยฤดูกาลหน้าไม่ใช่โอกาสสุดท้ายของพวกเขานะของโจเอลเอมบีดพอลจอร์จแล้วก็ไทริสแม็กซี่เนี่ยหน้าต่างโอกาสคว้าแชมป์ของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่มีแค่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้
อืม
แต่เป็นฤดูกาลถัดไปนู้นคือ
รอให้หน้าต่างของเซลติกปิดก่อน
ใช่ใช่
<laughs> แล้วหน้าต่างของทีมอื่นก็จะเริ่มเปิดแล้ว
ใช่ มันก็คล้ายๆกับตอนที่ Warrior โหดๆนะคือทุกคนก็ทราบดีว่าโอ้โหในช่วง
ค่ะ อ่าฮะ
2-3 ปีนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะต่อกรกับ Warrior ได้ ถ้าเกิดไม่เจ็บ Raptor โชคดี Warrior เจ็บ แล้ว Raptors ก็ทำได้ ทะลุไปจนถึง NBA Finals แล้ว Warrior ก็มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น ก็ถือว่าช่วยไม่ได้ครับ แต่ Raptor เขาทำได้จริงๆ การที่จะเก็บชุดแบบนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ไอการจ่าย
อ่าฮะ
225 นี่คือส่วนของนักกีฬานะไม่รวมภาษีที่จะต้องจ่ายไหนจะโดนค่าที่แบบเป็นทีมที่อยู่ในภาษีซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยรวมๆแล้วจะต้องจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยเนี่ย luxury tax เนี่ยอีก 210 รวมกันมาเนี่ยทะลุ 435 ล้านเหรียญนี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA คือตอนนี้ Phoenix Suns จ่ายหนักสุด
อือฮึ
432 แต่ Celtics หลังจากจบฤดูกาลหน้ากระฉูดแน่นอนฮะ400 ทะลุ 435 อย่าแปลกใจว่าทำไมเจ้าของทีมในปัจจุบันถึงบอกขายเถอะ
นั่นไงนี่แต่ตัวกำลังจะบอกว่าหรือว่านี่คือเหตุผลที่เจ้าของทีมในปัจจุบันบอกว่าขายไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเขาก็รู้แล้วว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยโหมันน่าจะเป็นหน้าต่างบานสุดท้ายของเขาแล้วแล้วในฤดูกาลนู้นเนี่ยเขาน่าจะปวดหัวมากเลยอะกับการทำทีมดังนั้นตัดสินใจขายตั้งแต่ตอนยังพีคแบบนี้อยู่เกิดขายได้ก็โอ้อาจจะได้แบบสบายใจโล่งไปสักทีไปพักผ่อนและทีนี้
ขายดีกว่า ถูก ถูกต้อง แต่คือถ้าเกิดขายเนี่ยณเวลานี้เนี่ยเท่ากับเขามาถูกที่ถูกเวลามากนะฮะขายจังหวะที่ทีมเป็นแชมป์ทีมกำลังพีคมากเลยคนที่มาซื้อต่อเนี่ยเขาก็ต้อง
อือหือ
happy กับผลงานของทีมที่โอ้เข้ามาปุ๊บทีมก็ยังชนะไม่มีใครชอบทีมที่แพ้มีแต่คนชอบทีมที่ชนะ
ใช่ แต่ถ้าใครก็แล้วแต่เศรษฐีคนไหนที่จะซื้อต่อต้องตอนนี้เลยนะมิเน่เพื่อจะได้ enjoy ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก่อนเพราะว่าในฤดูกาลต่อไปเนี่ยจะปวดหัวละ
ถูก ต้องใช้คำว่า enjoy
เอ เอาจริงไหมแข็งแกร่งขนาดนี้เก็บไว้ได้ครบขนาดนี้
เนี่ยหลายๆคนถามก็ยัง
ในฤดูกาลหน้าในฤดูกาลที่จะถึงที่กำลังจะเปิดเนี่ยก็ยังคงโอ้โห championship favorite แน่นอนอะ
ใช่ครับ